เกิดเหตุระทึกระเบียงอาคาร เก้า ชั้น โครงการคอนโดย่านศรีนครินทร์เกิดทรุดตัว เจ้าหน้าที่เขตประเวศกู้ภัยต้องระดมเร่งเข้าไปช่วยเหลือคนติดในอาคาร แต่โชคดีไม่มีผู้บาดเจ็บ เจ้าที่จากสายด่วน หนึ่งเก้าเก้า รับแจ้งเหตุอาคารทรุดตัว เหตุเกิดที่โครงการคอนโดนิรันดร์เรสซิเดนท์ ห้า ภายในซอยสุภาพงษ์หนึ่ง ถนนศรีนครินทร์ แขวงหนองบอนเขตประเวศ กทม เจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยสุขุมวิทรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยนายวรเศรษฐ์วิสารศักดิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตประเวศ เจ้าหน้าที่วิศวกรโยธาและอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึง ที่เกิดเหตุเป็นอาคารที่พักสูง เก้า ชั้น พบบริเวณกันสาดคอนกรีตระหว่างชั้น หนึ่งถึงสอง ซึ่งมีความยาว ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เมตร เกิดหักถล่มลงมา ทำให้ปิดทางเข้าออกของผู้ที่พักอาศัยอยู่ด้านล่าง เจ้าหน้าที่จึงกั้นพื้นที่บริเวณดังกล่าวเพื่อความปลอดภัย ทั้งนี้จากการตรวจสอบไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด เจ้าหน้าที่จึงได้ช่วยเหลือผู้ติดค้างอยู่ภายในอาคารออกมาได้อย่างปลอดภัย นายวรเศรษฐ์วิสารศักดิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตประเวศเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุเป็นกันสาดความยาวประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เมตร ความกว้าง หนึ่ง เมตร โดยโครงสร้างของกันสาดได้หักพังลงมาปิดทางเข้าออกของชั้นล่างของผู้พักอาศัย หก ห้อง โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ทั้งนี้ความเสียหายไม่ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างอาคารคอนโด จากการตรวจสอบพบว่าอาคารหลังนี้ได้มีการก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองห้าสี่ศูนย์ ซึ่งอาคารมีอายุมากกว่า ยี่สิบ ปี สันนิษฐานเบื้องต้นว่าสาเหตุเกิดจากกันสาดที่มีการอุ้มน้ำมานาน หลังจากนี้ได้ประสานให้สำนักงานการโยธาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบอย่างละเอียด เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง รวมถึงต้องเร่งแก้ไขว่าจะดำเนินการรื้อถอนออกได้เลยหรือไม่ เพื่อจะได้ให้ผู้พักอาศัยกลับเข้าไปภายในห้องพักได้ภายในวันนี้ ส่วนอาคารที่เหลืออีก สิบเอ็ด อาคารก็จะเร่งดำเนินการตรวจสอบทั้งหมดเพื่อความปลอดภัย ด้านนิติบุคคลของคอนโดยืนยันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจมีการตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง แต่การตรวจสอบอย่างละเอียดต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญพร้อมเครื่องมือเฉพาะทางเนื่องจากดูจากภายนอกจะไม่พบความผิดปกติ แต่หลังจากนี้ในอาคารที่เหลือ สิบเอ็ด อาคารก็จะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดด้วยเจ้าหน้าที่และวิศวกรผู้ชำนาญเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีก ขณะที่นางสาวอมรารอดภัยผู้ที่พักอาศัยอยู่ห้องเลขที่ เก้าสิบทับสองหนึ่ง อาคารเอ็มเปิดเผยว่าตนพักอาศัยอยู่กันสามคนกับครอบครัวมานานกว่า ยี่สิบ ปียังไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้ ช่วงเวลาประมาณ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีตนได้ตื่นขึ้นมาเปิดประตูบ้านก็พบว่ามีน้ำเปียกชุ่มไหลลงบนเครื่องซักผ้าที่อยู่หน้าบ้าน ตอนแรกตั้งใจว่าจะล้างจานก่อน จึงเปลี่ยนใจไม่ล้าง จากนั้นได้นำขยะไปทิ้งข้างนอกได้ไม่นานก็พังลงมา จึงวิ่งกลับมาดูสภาพก็เป็นอย่างที่เห็น ส่วนลูกสองคนนอนอยู่ในห้องก็บอกว่าได้ยินเสียงดังมาก เจ้าหน้าที่ต้องช่วยเหลือออกมา ซึ่งปลอดภัยดีทั้งคู่ ทั้งนี้สัญญาณเตือนภัยคือมีน้ำหยดลงมาเปียกชุ่มหน้าบ้านซึ่งปกติไม่มี ส่วนนายพิเชษฐ์คำมาเครือผู้อยู่อาศัยในคอนโดที่เกิดเหตุกล่าวว่าตนอาศัยอยู่ห้องริมสุดของคอนโดแห่งนี้มานานกว่าสิบปี โดยเมื่อช่วงเช้าประมาณ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีได้ยินเสียงดังเหมือนมีอะไรหัก จึงรีบออกมาดูแล้วก็พบว่ามีบางอย่างหล่นลงมาขวางประตูเข้าออกของห้อง แต่ยังมีช่องว่างให้สามารถออกมาได้ จึงรีบคลานออกมาเพราะกลัวว่าอาคารจะทรุดลงอีก
มันแตกมาแล้วน้ำมันหยดพี่ก็ไปแจ้งเขา
แล้วเหตุการณ์เกิดแต่เมื่อคืนนี้ใช่ป่ะฮะ
ประมาณตีห้ากว่า
มันตีห้ากว่าอืม
เป็นกำกำลังนอนหลับกัน
อืม
แต่ว่าจังหวะว่าลูกพี่อ่ะร้องแต่ตีสามครึ่งยันเกือบตีห้า ตีห้ากว่าตีห้าเกือบหกโมงอ่ะหลับพี่กำลังจะงีบสักพักแฟนบอกว่าโคมมาปุ๊บไฟดับหมดเลย
อืม
ถ้าอยู่ข้างในก็หายใจไม่ออก ก็เลยครั้งแรกเขาไม่ให้ออกหรอกแต่พี่บอกว่าลูกพี่ต้องไปสอบ วันเนี้ยโรงเรียนต้องสอบพี่ก็เลยมุดมุดมุดกันออกมาจากรูรูแค่นี้
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน